ซนฮึงมินคือนักกีฬาที่โด่งดังที่สุดตลอดกาลของเกาหลีใต้นะครับความพิเศษของซอนนี่ครับไปไกลเกินกว่านักฟุตบอลคนหนึ่งแล้วครับเขาคือสมบัติของชาติ ปีที่แล้วเนี่ยนิตยสารฟอร์บครับเคยจัดอันดับว่าเซเลบคนไหนเนี่ยมีพลังมากที่สุดในประเทศนะครับอันดับ 1 คือวง BTS ครับอันดับ 2 คือวง Blackpink และอันดับ 3 ก็คือซนฮึงมินครับที่เกาหลีใต้เนี่ยเดินไปไหนครับก็จะเจอหน้าซนฮึงมินตลอดเวลาครับมีโฆษณาอยู่ทุกบิลบอร์ดสินค้าทุกชนิดเนี่ยต้องการอยากให้ซนมาเป็นพรีเซนเตอร์ทั้งนั้นมีการประเมินครับว่าใน 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยซนฮึงมินได้รับรายได้จากสเปอร์เนี่ยบวกกับค่าโฆษณาทั้งหมดอยู่ที่ 31.6 ล้านดอลลาร์นะครับหรือประมาณ 1,100 ล้านบาทต่อปีครับไม่เคยมีนักกีฬาเกาหลีใต้คนไหนได้เงินมหาศาลขนาดนี้ครับคำถามก็คือทำไมแบรนด์ของซนฮึงมินเนี่ยถึงมีความแข็งแรงมากขนาดนี้ทำไมเขาถึงเป็นที่รักของคนเกาหลีมากขนาดนั้นนะครับเหตุผลข้อแรกครับก็คือเรื่องของความสามารถครับซนฮึงมินเนี่ยเป็นของแท้นะครับมีนักเตะเกาหลีใต้หลายคนที่เคยเล่นลีกยุโรปครับแต่ไม่เคยมีใครเนี่ยมีผลงานโดดเด่นเทียบเท่าซนฮึงมินมาก่อนนะครับฝีเท้าของเขาอยู่ในเลเวลระดับโลกครับซนฮึงมินเป็นนักเตะเอเชียคนแรกครับที่คว้าดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกนอกจากนั้นยังเคยคว้ารางวัลปุสกัสอวอร์ดครับรวมถึงเป็นนักเตะเอเชียที่ได้อันดับบบัลลงดอร์สูงสุดตลอดกาลนั่นคืออันดับที่ 11 นะครับคนเกาหลีภูมิใจเพราะซนฮึงมินเนี่ยได้ทำให้คนยุโรปมีสายตามองนักกีฬาเกาหลีเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงครับเหตุผลข้อ 2 ก็คือซนฮึงมินเนี่ยประสบความสำเร็จเพราะว่าการทำงานหนักนะครับคนเกาหลีใต้เนี่ยยกย่องคนทำงานหนักเพราะว่านี่คือวัฒนธรรมของพวกเขานะครับและซนฮึงมินก็ประสบความสำเร็จได้ครับเพราะการทำงานหนักเช่นกันเขาเนี่ยไม่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทองนะครับที่บ้านก็ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไรตั้งแต่สมัยเด็กครับซนฮึงมินต้องซ้อมฟุตบอลที่โรงเรียนพอกลับบ้านมาต้องซ้อมฟุตบอลกับพ่อนะครับด้วยการเดาะบอลวันละ 40 นาทีจากนั้นก็เลี้ยงบอลผ่านกรวยวิ่งวนซ้ำไปซ้ำมาทำแบบนี้อยู่ 7 ปีนะครับก่อนที่สุดท้ายจะได้รับสัญญากับสโมสรฮัมบูร์กในเยอรมันครับถ้าเกิดอยากได้อะไรนะครับจงทำงานหนักเพื่อให้ได้มาครับแนวคิดแบบนี้ของซนฮึงมินทำให้คนเกาหลีเนี่ยชื่นชมครับเขาเนี่ยเป็นแบบอย่างให้เด็กๆได้เห็นครับว่าคนที่เริ่มต้นจากไม่มีอะไรถ้าเกิดพยายามอย่างเต็มที่ก็มีโอกาสไปถึงความฝันได้เหมือนกันนะครับเหตุผลข้อ3ครับที่ทำให้ซนเนี่ยเป็นที่รักนะครับก็คือบุคลิกที่ใจดีและก็อ่อนโยนครับในสายตาของคนชาติอื่นเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงผู้ชายเกาหลีแบบดั้งเดิมเนี่ยจะคิดถึงความโผงผางบางทีก็ใช้กำลังถึงเนื้อถึงตัวใช่ไหมครับ
그 길은 평생 묻어두기로 했잖아. 백준기 없애달라고 할 때는 언제고 내 뒤통수.
แต่กรณีของซนฮึงมินเนี่ยได้สร้างความเข้าใจใหม่โดยสิ้นเชิงครับทั้งที่เป็นนักกีฬาครับที่ต้องใช้พละกำลังตลอดเวลาแต่บุคลิกนอกสนามของซนเนี่ยมีความอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างมากอารมณ์ดียิ้มเก่งใครๆก็รักนะครับซนฮึงมินเนี่ยชอบหยอกล้อกับแฟนบอลตลอดเวลาครับเขาเดินเข้าไปแจกเสื้อให้กับแฟนบอลแทบทุกเกมแฟนบอลคนไหนโบกมือก็โบกตอบนะครับไม่เคยชักสีหน้าไม่เคยเกี่ยงงอนสโมสรให้ทำอะไรก็ทำครับและก็ไม่เคยเบ่งว่าตัวเองเป็นซูเปอร์สตาร์ครับเหตุผลข้อ4ครับที่คนเนี่ยรักซนฮึงมินก็คือนอกสนามเขาไม่เคยมีเรื่องด่างพร้อยครับซนฮึงมินเนี่ยไม่เคยทำเรื่องผิดกฎหมายใดๆครับรักษาวินัยอย่างเต็มที่
อ้าวนี่นะคะ
ไม่มีข่าวเรื่องผู้หญิงครับเขาเนี่ยไม่มีแฟนมาอย่างน้อยก็ 7 ปีแล้วนะครับเนื่องจากต้องการโฟกัสที่ฟุตบอลอย่างเดียวซึ่งพอไม่มีข่าวฉาวนอกสนามเนี่ยสังคมก็ยิ่งชื่นชมเข้าไปใหญ่ว่าเป็นคนที่ทุ่มเททุกอย่างเพื่องานของตัวเองอย่างแท้จริงนะครับและเหตุผลข้อ5ครับที่สำคัญมากๆที่ทำให้คนเกาหลีรักซนฮึงมินก็คือ passion เรื่องของทีมชาตินะครับซนฮึงมินเนี่ยเขาบอกเสมอครับว่าเขาภูมิใจในความเป็นคนเกาหลีและไม่เคยปฏิเสธการรับใช้ชาติแม้แต่ครั้งเดียวไม่ว่าจะเป็นเกมอุ่นเครื่องหรือว่าเกมที่เจอกับคู่แข่งอ่อนกว่าถ้าเกิดทีมชาติต้องการเขาจะบินกลับมาเสมอพร้อมลงเล่นทุกนาทีโดยไม่เคยคิดว่าเกมทีมชาติเนี่ยไม่สำคัญนะครับในฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์นะครับก่อนทัวร์นาเมนต์จะเริ่มครับซนฮึงมินได้รับบาดเจ็บกระดูกเบ้าตาแตกเขาต้องเข้ารับการผ่าตัดตาซ้ายทันทีครับซึ่งหลายคนเนี่ยอยากให้ซนถอนตัวจากบอลโลกเพราะว่ากลัวจะเจ็บซ้ำไปอีกแต่ว่าซนไม่ยอมถอนนะครับเขาต้องการสู้เพื่อชาติดังนั้นจึงไปปรึกษาแพทย์ให้สั่งทำหน้ากากแบบพิเศษเพื่อปกป้องดวงตาของเขาในบอลโลก 2022 นะครับซึ่งซนเนี่ยก็ลงเล่นถึง 4 เกมตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ด้วยการใส่หน้ากากซึ่งก็เป็นภาพที่แปลกครับแต่เพื่อแลกให้กับการเล่นทีมชาติเขาก็ยอมครับจากเหตุผลทั้งหมดนี้ครับทำให้ซนฮึงมินเนี่ยกลายเป็นนักเตะที่คนเกาหลีใต้รักมากที่สุดนะครับเขาคือไอคอนของคนทุกเพศทุกวัยครับนักเตะมหัศจรรย์ครับฝีเท้ายอดเยี่ยมรักชาติเต็มเปี่ยมแถมมีพฤติกรรมดีเลิศมีความเป็นมืออาชีพทุกอย่างเขาก็เลยกลายเป็นความภูมิใจของคนเกาหลีครับซึ่งณเวลานี้เนี่ยเกาหลีเองก็ผลิตนักเตะเข้าสู่วงการฟุตบอลยุโรปได้เรื่อยๆนะครับแต่เราต้องยอมรับจริงๆว่าคนที่พิเศษอย่างซนฮึงมินคงหาไม่ได้ง่ายๆแน่นอนครับทั้งการคว้าดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกและการคว้ารางวัลปุสกัสอวอร์ดครับนักเตะเอเชียที่เก่งขนาดนี้ 50 ปีจะมีสักคนหรือเปล่ายังไม่รู้เลยครับ